ไม่มีอุ๋งอิ๋งในวันนั้นก็ไม่มีมานะในวันนี้นี่คือคำพูดของหนุ่มภูพานจังหวัดสกลนครก็คือน้องมานะเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับน้องมานะบอกว่าอุ๋งอิ๋งบ้านแพงเป็นไอดอลของใครหลายๆคนรวมไปถึงตัวเขาเองด้วยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือคนที่ทำให้เขากล้าออกจาก safe zone แล้วเดินตามหาความฝันจนประสบความสำเร็จในวันนี้แหละครับ
น้องมานานี่ติดตามน้องอุ๋งอิงเพราะอีหยัง
อืม
อุ๋งอิงเนี่ยเป็นไอดอลของหลายๆคน
ครับ
อืม
อุ๋งอิงเป็นคนที่ทำให้ผมกล้าออกจากบ้าน
อืม
อืม
กล้าก้าวขาออกจากบ้านเอาเป็นผู้ใดและได้ดูซึมซับมากตอนนั้นก็เบิ้งว่าสั่นเพื่ออยากจะมาสาวหน่อย
อืม อืม อืม
นะครับเป็นคือโชคชะตาตัวเขียนขึ้นเขียนแต่ในหนังแม่
ติ
แม่นโอ้
อันศิลปิน
ขนลุกพี่น้อง
ศิลปินดังไปทำเงินแม่อันพ่อโจกับน้องอิงแม่เอา
แม่น
ว่า
เจ้าของเพลงโจแบบเท่ๆกำลังดังแหละกับน้องอิง
น้องอุ๋งอิ๋งก็คือแบบ ไปรับเลย
พ่อก็หาว่าเบาอีกแล้วว่าเบาไปเกินความพินอันคนในบ้านกับมาถาเบิ่งเนาะดารามาหับเนาะเห็นขึ้นในหนังนะแม่เนาะ
เออ เออ
ในค่ายเพลงก็อุ้ยค่ายเพลงแบบนี้เขาจะมารับศิลปินเราไปร้องเพลง
มารับเอารถตู้มารับ เออ
เนี่ยสมที่เราตั้งใจมาจริงๆและ เอฟ ซี น่ารัก
อืม
ให้การตอบรับ เอฟ ซี สาวหน่อยขอบคุณหลายๆด้วยครับถ้าบอโจน้องอิงพ่อนุ่นไม่บีบอไปหับในมือนั้นไม่มีวันนี้แน่นอน
อื
ไม่มีวันนี้เปลี่ยนไปจริงๆน้องมักถ้าถามมามักมันเกินคาดที่สุด
ม
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยแล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับวันนี้นนท์อยากจะหยิบยกเรื่องราวดีๆของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเล่าให้กับพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วหลังจากที่เมื่อวานนี้นะน้องมานะเพชรบ้านแพงนี่แหละครับได้มีการถูกสัมภาษณ์เปิดใจจากหลายๆช่อง YouTube กันเลยทีเดียวมานะเพชรบ้านแพงก็พูดถึงเรื่องราวต่างๆที่ได้ดำเนินมาตลอด สองถึงสาม ปีที่เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับในตอนหนึ่งก็มีการพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าวันนั้นน่ะก็คือพ่อโจแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเดินทางไปรับตนเองถึงกับบ้านเลยก็ถือว่านี่แหละครับเป็นความตื่นเต้นไม่คิดว่าจะได้รับโอกาสนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตนเองก็ไม่ใช่นักร้องที่จะมีชื่อเสียงหรือว่าเป็นดาราศิลปินอะไรแต่ว่าก็คือนี่แหละครับระดับซุปตาก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะแล้วก็พ่อโจโยมนินทร์ตอนนั้นก็ดังในผลงานเพลงจบแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไปรับตนเองถึงบ้านก็ถือว่าได้รับเกียรติอย่างมากเลยแล้วก็ได้เล่าถึงว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งคนเนาะที่ใช้คำว่ามีหลายๆคนเนี่ยมีอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลซึ่งก็นี่แหละครับได้นำพามารู้จักกันรวมไปถึงตัวเขาเองด้วยมานะบอกว่าไม่มีอุ๋งอิ๋งในวันนั้นก็ถือว่าไม่มีมานะในวันนี้จนนี่แหละครับได้เติบโตมาเป็นมานะเพชรบ้านแพงทำไมน้องมานะถึงพูดไว้แบบนั้นก็คือนี่แหละครับคำพูดของน้องมานะอ้างว่าก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เป็นอีกหนึ่งคนเนาะที่ใช้คำว่ามีหลายๆคนเนี่ยเป็น อ่าหลายๆคนเนี่ยมีอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเนาะแล้วก็มานะก็เป็นหนึ่งในนั้นเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนที่มีอายุน้อยแต่ว่าก็สู้ชีวิตมาก็คือเอาง่ายๆก็คือดำเนินชีวิตมาคล้ายๆกันนั่นแหละครับก็คือด้อยโอกาสกันมาก่อนแต่ว่าก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกล้า ใช้คำว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกล้าที่จะออกจาก safe zone ของตนเองเดินตามหาความฝันใช้คำว่าม่นนะเนาะม่นมาแบบอยากจะมาพอให้บ้านเนี่ยมีอยู่มีกินมีใช้อะไรประมาณนี้พอให้แบบว่ามีเงินส่งกลับบ้านเท่านั้นอะไรประมาณนี้ก็คือว่าไม่ได้อยากโอนอยากเด่นอยากดังอะไรหรอกอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็คือแค่อยากจะมีงานทำอ่าอยากจะช่วยแม่แบ่งเบาภาระแม่แค่นั้นเองทุกคนแต่ว่าพอจังหวะชีวิตมันปังมันปังเลยจริงๆนะ ก็ตั้งแต่มาตั้งแต่วันแรกเลยแล้วก็นี่แหละครับมานะก็เลยอ้างว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็เป็นไอดอลของมานะเช่นกันเพราะว่า กล้า มานะกล้าออกจาก safe zone ของตนเองออกจาก เขาเรียกอะไรขีดเส้นใต้คำที่ขีดเส้นใต้ไว้อะไรอย่างเงี้ยว่าไม่กล้าไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นส่งผลทำให้กล้าที่จะออกมาออดิชั่นกล้าออกมาเจอ เอฟ ซี แฟนคลับกล้าออกมาแสดงความสามารถอะไรอย่างเงี้ยส่งผลทำให้ได้รับโอกาสจากพ่อโจยมนินทร์ก็ถือว่านี่แหละครับปัจจุบันก็ใช้คำว่าเป็นมานะเพชรบ้านแพงมาตลอดสองปีเนาะแต่ว่าปีนี้ก็ได้รับโอกาสที่มันใหญ่ขึ้นก็คือได้ไปเป็นพระเอกน้อยในวงสาวน้อยลำเพลินโชว์และปัจจุบันมานะก็นี่แหละครับก็มีทั้งบ้านมีทั้งรถมีทั้ง เอฟ ซี แฟนคลับแล้วก็เป็นใช้คำว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังหลักของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยก็ว่าได้ที่มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยคอยอุ้มคอยชูหรือว่าคอยผลักดันอยู่ตลอดเวลาสำหรับนักร้องฝ่ายชายเนาะก็โดยซุ้มเสียงที่มีต้นทุนอยู่แล้วมานะเพชรบ้านแพงเป็นคนที่ร้องดีครับใช้คำว่าเป็นคนที่มีซุ้มเสียงดีมากพอสมควรเลยทุกคนแล้วก็ มานี่แหละ ถ่ายทอดความ สามารถให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นกันก็เลยเป็นที่หมายตาต้องใจสำหรับพ่อยกแม่ยกเนาะก็ถือว่าบ้านนี้ก็เป็นอีกบ้านหนึ่งบ้านมานะเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นบ้านที่ค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นกันเลยสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับเวลามีอีเวนต์ใหญ่ๆหรือว่ามีงานปิดฤดูกาลเปิดฤดูกาลหรือว่างานวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นพ่อฮักแม่ฮักของน้องมานะนี่แหละครับมาร่วมส่งกำลังใจกันอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มาลัยปิดวงมาลัยเปิดวงก็ไม่น้อยหน้าบ้านอื่นๆเลยครับก็ต้องใช้คำว่าบ้านมานะเพชรบ้านแพงก็เหนียวแน่นแล้วก็มี เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยให้การตอบรับค่อนข้างที่จะดีนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวอีกหนึ่งตัวอย่างครับที่น่อนหยิบยกเรื่องราวดีๆของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ใช้คำว่ามีใครหลายๆคนเนี่ยมีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นไอดอลแล้วก็มานะก็เปิดใจไว้ดีมากก็ใช้คำว่าไม่มีอุ๋งอิ๋งในวันนั้นก็คือไม่มีมานะในวันนี้นั่นก็คือไม่มีอุ๋งอิ๋งไปรับไม่มีอุ๋งอิ๋งออกมาอยู่โลกโซเชียลให้ทุกคนได้เห็นว่า เด็กก็มีความสามารถอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กล้าที่จะออกจาก safe zone ของตนเองออกมาล่าฝันออกมาตามฝันส่งผลทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกล้าที่จะออกจาก safe zone ของตนเองมานะเพชรบ้านแพงก็เห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นตัวอย่างก็เอาเป็นแบบอย่างก็คือกล้าที่จะออกจาก safe zone ของตนเองกล้าออกจากการใช้ชีวิตเดิมๆกล้าออกจากการที่จะเป็นแค่เด็กบ้านนอกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พาตัวเองเข้าหาแสงพาตัวเองเข้าหาโอกาสอะไรประมาณนี้ก็ได้รับโอกาสดีๆออกมาแล้วสุดท้ายแล้วเด็กสองคนนี้ก็เป็นน่าจะเป็นอีกหนึ่งไอดอลของใครหลายๆคนเช่นกันเพราะว่าก็มาในรูปแบบเดียวกันเป็นคนที่ฐานะยากจนกันมาก่อนแล้วก็สู้ชีวิตกันมาก่อนทำงานหาเลี้ยงครอบครัวกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วก็คือทั้งมีบ้านมีทั้งรถมีทั้ง คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่คอยรักคอยเอ็นดู เหมือนทั้งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็น้องมานะลำเพลินโชว์นี่แหละครับก็ต้องมาร่วมจับตากันหลังจากนี้ ก็คือวิถีชีวิตของเขาใช้คำว่ามันมันเลยคำว่าการเป็นเด็กน้อยหรือว่าหนุ่มสาวบ้านๆไปแล้วตอนนี้เขาเป็นซุปเปอร์สตาร์หมอลำกันไปแล้วสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็น้องมานะเพชรบ้านแพงก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมา อย่างมีคุณภาพนะใช้คำว่าอย่างมีคุณภาพเลยเพราะว่าเป็นพระเอกเป็นนางเอกที่มากความสามารถแล้วก็ค่อยๆซึมซับกับกลอนลำค่อยๆซึมซับกับการเป็นหมอลำกันไปแบบนี้เรื่อยๆนั่นเองครับ นี่แหละครับเรื่องราว อีกมากมายที่นั่นพยายามจะหยิบยกประเด็นความสามารถเรื่องราวดีๆหรือว่ามุมที่เราอาจจะเอามาเล่าได้ในส่วนของ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะอะไรเงี้ยลึกตื้นหนาบางแล้วก็ไปวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่เราได้เห็นณเวลานี้แล้วสิ่งที่เราได้เห็น ภาพความทรงจำดีๆที่เราได้เห็นอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยพอนึกถึงเรื่องราวหรือว่าย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยมัน เหมือนฝันเลยนะสำหรับเด็กน้อยหลายๆคนที่ มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลแล้วก็กล้าที่จะออกจาก safe zone ของตนเองแล้วก็ออกมาเดินตามฝันจนประสบความสำเร็จอย่างเช่นน้องมานะเพชรบ้านแพงนี่แหละครับนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่นั่นหยิบยกประเด็นมาเล่าในวันนี้กับคำที่นั่นฟังแล้วมันทัดใจมาก ไม่มีอุ๋งอิ๋งในวันนั้นก็คือไม่มีมานะในวันนี้ มีอุ๋งอิ๋งในวันนั้นถึงมีมานะในวันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่นั่นหยิบยกมาเล่าให้กับพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันครับ แน่นอนครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยก็แล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำหรือว่าหนังคายอ้อก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ